อยู่อยู่อยู่ชั้นไหนนะชั้นสองเหรอ หญิงหญิงชราเหรอ ทราบทราบเมื่อต้นรับแจ้งข้อมูลว่าด้านบนมีหญิงชรานะครับยืนยันว่าเสียชีวิตแล้วใช่ไหม ทราบรับแจ้งว่ายืนยันเสียชีวิตแล้วรายหนึ่งด้านบนนะครับเป็นหญิงชรา หญิงชรานะฮะด้านบนเสียชีวิตแล้วหนึ่งรายมีข้อมูลเข้ามารายงานเข้ามา
น้องไปฉีดแถบนู้นดีกว่าเฮ้ย เฮ้ยไปฉีดแถบนู้นดิ
เดี๋ยวพี่กำลังลากกำลังลากสายไปกำลังลากไป เดี๋ยวตอนนี้เราจะดูในส่วนของ เอ่อ เด็ก เด็กนะครับแต่ผู้ใหญ่ยืนยันว่าเสียมีมีคนพบเห็นแล้วเสียอยู่ข้างบนลายหนึ่งนะครับ
ไม่เจอกันนานคิดถึง
ว้ายแบบนี้นะ ข้างบนจะเห็นว่ากลุ่มควันยังพวยพุ่งอยู่นะครับยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งอยู่ อะพี่ได้ไปดิพี่
มีอะมีอะมีมี
แล้วข้างบนมียืนยันเหรอแล้วเด็กอ่ะ
เด็กยังไม่เจอยังท่านั้นยังไม่รู้สภาพแล้ว
ชั้นสองเนี่ย
อืมชั้นสองขึ้นไป
เท่าที่ผมเห็นมีป้ายนะครับมี เราตรงเนี้ยมุมเนี้ยเราเคยมาแจกถุงยางชีพถ้าคุณคนจำได้นะครับแล้วก็ จุดที่เกิดเหตุนั้นมีป้ายบ่งบอกว่า พญาปีนะครับแหล่งเรียนรู้และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไทยนะครับนี่คือจุดที่เกิดเหตุบ้านหลังนี้เลย
เอกเอกไปเอาสาย
มีคนยืนยันแล้วเนี่ยไป เหตุเกิดซอยต้นมะพร้าวเหตุเกิดในซอยต้นมะพร้าวซอยวัดกู้ครับซอยย่อยซอยต้นมะพร้าวซอยวัดกู้เข้าจากปากซอยวัดกู้มาประมาณสัก ห้าห้าร้อยเมตร จะเห็นรถดับเพลิงจอดอยู่นะครับ ข้างบนยังมีแสงเพลิงติดอยู่บนช่วงหัวเสาอยู่
ไปไปนู้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตรงตรงนี้ให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานดีกว่าอาจารย์เชื่อผมดีกว่า นะครับ เอา ไปไปด้านนู้นดีกว่าเพราะตรงนี้ให้ให้เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติงานดีกว่าครับ ใจเย็นใจเย็น นั้นนั้นพาพาอาจารย์มา
มุมนี้ มุมนี้ยังมีแสงเพลิงอยู่ อย่างนี้ผมดูดิควันยังพวยพุ่งอยู่เลยนะฝั่งซ้ายนะครับตัวบ้านด้านบนก็ยังเหลือแต่กลุ่มควันแต่ก็ยังมีในส่วนของแสงเพลิงอยู่ติดตามหัวเสา เสาบ้านนะครับ แต่ด้านซ้ายนี่ยังเห็นควันขโมงอยู่เลยแสดงว่ายังมีความร้อนค่อนข้างรุนแรงอยู่ หลังเดียวฮะหลังเดียวเท่าที่ขณะนี้พบเห็นหลังเดียวชั้นสองของตัวบ้านนะครับ
คันที่แปดคันที่แปดศูนย์แปด รับแจ้งยืนยัน
สอง
ด้านบนสองรายสองรายยังไม่ยืนยันว่า
พบสองราย สองราย
ข้างบนสองรายยืนยันแล้ว ดับเพลิงยืนยันแล้ว
รับแจ้งยืนยันข้างบนพบผู้เสียชีวิตสองรายนะครับด้านบนตัวอาคารพบผู้เสียชีวิตแล้วสองราย ด้านบนพบผู้เสียชีวิตแล้วสองรายนะครับเพิ่มเติมในขณะนี้
ใส่หมวก หมวก ผ้าสองผืน ผ้าสองผืนผ้าสองผืนผ้าอะไร แจ้งมูลที่เลย ยืนยันว่าเสียชีวิตทั้งสองราย
ยังไม่มา
ขณะนี้ด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับเจ้าหน้าที่กำลังใช้น้ำฉีดข้างบนยังมีความร้อนอยู่นะครับยังมีกลุ่มควันพวยพุ่งมาอยู่ ส่งกำลังใจช่วยเจ้าหน้าที่กันนิดนึงครับก่อนเพื่อขณะแต่ยืนยันว่าไม่น่าจะลุกลามแล้วนะครับนะครับต้องแสดงความเสียใจด้วยด้านบนเราพบผู้เสียชีวิตสองรายนะครับ เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งชรานะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นเด็กนะครับเป็นเด็กยังไม่ทราบอายุที่ชัดเจน อยู่ตรงไหนพี่อยู่ตรงไหน
ข้างบน
มุมนี้อ่ะทั้งสองเลยเหรอคู่เลยเหรอ
ใช่ครับคู่เลย
สวัสดีครับแม่
อยู่คู่กันครับใกล้ๆกันอีกคนนึงเดินโดนเตียงทับไว้อยู่
ขึ้นขึ้นสะดวกไหมนะขึ้น
ไม่ไม่สะดวกพี่
เหรอ
บันไดใกล้พังแล้ว
เหรอโอเค
ขอเคลียร์กันครับ
ข้างบนนะ เอ่อขณะนี้ผู้เสียชีวิตอยู่คู่กันเลยฮะ สองคน อีกคนหนึ่งรับแจ้งว่าเด็กใช่ไหมพี่ที่เราเตียงทับเนี่ย
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่และเด็กเด็กเด็กอยู่มุมนอก
เด็กอยู่นอก
เด็กเด็กอยู่มุมนอกเดี๋ยวขออนุญาตพี่ ข้างบนเจอเราเจอตรงส่วนไหนเฮ้ย
ฮะเจอตรงส่วนมุมนี้ของบ้านครับตรงห้องเนี้ย
เป็นห้องใช่ไหมเป็นห้องเป็นห้องนอนป่ะ
จะอยู่ข้างบน
เป็นห้องใช่ไหม
ครับผม
แล้วแล้วผู้เสียชีวิตดูลักษณะไหนพี่
นอนหงาย
นอนหงาย
ศพเด็กนอนหงายครับ
แล้วผู้ใหญ่อะ
นอนคว่ำอยู่
นอนคว่ำอยู่แล้วมีอะไรส่วนไหนทับที่บอกเมื่อกี้
น่าน่าจะเป็นเตียงครับส่วนเตียงทับไว้อยู่
ทับผู้ใหญ่ใช่ไหมอ๋อโอเคแต่อยู่คู่กัน
คู่กันครับใกล้ๆกัน
โอเคขอบคุณครับพี่เจ้าที่ดับเพลิงยืนยันครับว่าเสียชีวิตสองรายอยู่ด้านบนเอ่อหนึ่งรายเป็นผู้ใหญ่มีลักษณะเตียงทับอยู่นะฮะแต่ว่าอยู่คู่กันนะฮะอยู่คู่กันเด็กผู้ใหญ่เสียชีวิตอยู่คู่กันอยู่บนห้องชั้นสองนะครับของตัวบ้าน
ไอ อยู่ตรงนี้คอยคูลเลอร์ข้างบนนั่นดิให้มันดับควันทีค่อยๆเรื่อยๆไม่ไม่ต้องใช้น้ำแรง นะ
แป๊บนึงนะเพื่อนแป๊บนึง อืม
นี่พี่ต้องพี่ต้องต้องไปยืนฝั่งโน้น
อ่ะ ฝั่งก็นั่นไงมันจะข้ามมันอ้อมไปนู่น
ก็ลงไปดิ
โอ้โหไม่ไหวอ่ะ
ก็ลงไปสิ
อ่ะดูเจ้าของบ้านเขาเข้าไปด้วยนะเขามีหมามีอะไรพวกนี้น่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อนสมาชิกแป๊บนึงผมขอหารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมจะบรรยายเพื่อนสมาชิกทราบสักครู่หนึ่ง พี่อ่านไลน์หน่อยอ่านไลน์หน่อยเดินพิมพ์ผมหน่อย อ่ะเอาผมส่งไปแล้วไงผมส่งไปแล้วผมส่งไปแล้ว อ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยอะอะไรเนี่ยเราอะไรเนี่ย
ไหนจะบอก
กูรู้มึงไม่แต่งตัวกูก็ไม่แต่งตัว กูรู้มึงไม่แต่งตัวกูก็ไม่แต่ง
ฮะ
มาไม่ชวนเลยใช่ไหมของเห็นปุ๊บแบตแบต
ก็ก็ในไลน์บอกว่าอะไรออกผมก็ออกเลย
แบตก็หมดไม่รู้เรื่องเลยแจ้งวอยี่ห้าเสร็จปุ๊บแบตหมด
เตรียมเปิดหมดเลยฮะ
จะซัดมาเลย
โอ้ ทั้งสองเลยเหรอ
พี่ปิงหวดออกมา
อยู่ใกล้กัน
มา
ขึ้นไปไหนก็เจอเลยบันไดจะพังแล้วเหรอ
ไป
โอ้โหขึ้นไม่ได้เอ้ยระวัง
ถึงไหนแล้วเนี่ย
แล้วแจ้งว่าทีมงานบอกเจ้าที่ดับเพลิงบอกบันไดจะขึ้นไปจะพังนะครับ มันจะพังก็เลยผมเลยไม่กล้าลุยเข้าไปลุยไปเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ จริงๆผมอยากจะลุยขึ้นไปนะครับ ผมอยากจะลุยขึ้นไปมากเลย นะฮะแต่เจ้าหน้าที่บอกว่าด้านบนนั้น บันไดเริ่มพัง ย้ำอีกทีนะเหตุเกิดภายในซอยต้นมะพร้าวซอยนี้อยู่ในซอยบะกู้นะครับเป็นซอยย่อยซอยต้นมะพร้าวนะครับเป็นลักษณะบ้านสองชั้นครึ่งปูน ครึ่งไม้นะครับ เรา พบเห็นว่าต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นบริเวณที่ชั้นสองของตัวบ้าน ด้านบนเสียหายเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็เจอผู้เสียชีวิตสองคนเป็นหญิงชราหนึ่งคนแล้วก็เด็กอายุยังไม่ชัดเจนนะครับอีกหนึ่งคนเสียชีวิตอยู่นอนอยู่คู่กันแต่ในส่วนของผู้ใหญ่ที่เป็นหญิงชรานั้นได้รับแจ้งว่าถูกลักษณะเตียงนั้นทับอยู่นะครับ สภาพของผู้เสียชีวิตนั้นไหม้เกรียมไหม้หมดเลยนะฮะบางส่วนนั้น เอ่อไม่น่าชมแต่ต้องใช้คำว่าไม่น่าชมไม่น่าดูผมให้ข้อมูลว่าไหม้เกรียมแล้วกันนะครับ นี่คือทางเจ้าหน้าที่เขา เอ่อเจ้าหน้าที่เขาบอกนะครับผมให้ข้อมูลเขาที่จริงถ้าถ้าเป็นผมผมลุยอยู่แล้วแต่ที่ว่าลุยไม่ได้ฮะลุยไม่ได้เพราะว่าด้าน เห็นว่าบันไดบันไดมันจะพังนะครับอย่าอันตราย ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญด้วยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องดนตรีไทยนะครับเด็กเกี่ยวกับเรื่องดนตรีไทยต้องบอกว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับขณะนี้เกิดจากอะไรนะครับเท่าที่ดูนั้นยังก็ยังก็ยังไม่รู้อีกว่าต้นเพลิงเกิดจากมุมไหนแต่แจ้งว่าเสียชีวิตได้อยู่ในห้องเนี้ยอยู่มุมนี้อยู่มุมนี้ นะครับอยู่มุมนี้ของบ้านเป็นห้องเห็นนะเป็นห้อง นะครับเสียชีวิตคู่กันนะเอ่อหญิงชรากับเด็กนะฮะ